สวัสดีครับห่างหายไปนานเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะกลับมาพร้อมกับแนะนำว่านะครับลูกเล่นอะไรบ้างที่อยู่ใน Start Menu นะครับนี่นะใน Start ที่เราใช้งานกันอยู่นี่แหละครับใน Windows สิบเอ็ด นะครับมันมีอะไรที่ที่สามารถใช้งานได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ Personalization ตรงนี้นะครับผมเข้ามาตรงนี้ก็เลือกตรง Start ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ส่วนแรกก็คือเราสามารถที่จะจัดการกับพวก pin ต่างๆ ว่าจะให้ยุบลงหรือว่าให้เพิ่มขึ้นแบบไหนนะครับ ลองติ๊ก more pin ดูซินะครับ more pin ก็คือตัวที่เรา pin ไว้เยอะๆนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเยอะ ตรง recommend ที่แนะนำตัวนี้ก็จะลดน้อยลงนะครับ default คือปกติทั่วไปที่เราเจอคือแบบนี้คือครึ่งกลางๆกันนะครับ ก็ more recommend ตัวนี้ก็คือเป็น recommend จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เป็นลูกเล่นที่น่าเล่นขึ้นมานะครับ แต่ว่าอีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ครับ Show Recent Add App นะครับ โปรแกรมไหนที่ทำการติดตั้งลงไปใหม่ให้โชว์ขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าใครปิดอยู่ก็ลองเปิดดูนะครับ แต่ถ้าใครที่ off อยู่นี่ก็ถ้าโปรแกรมใหม่ติดตั้งไปเราก็จะไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดไว้นะครับ เวลาติดตั้งโปรแกรมไอคอนก็จะขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ มาตรงไหนก็คือมันจะมาแถวข้างล่างนี่ครับแถวข้างล่างนี่นะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเนี่ย Show Most Used App นะครับ แอปไหนที่ใช้งานบ่อยสุดนะครับ ผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับ ให้เปิดไว้นะ ปกติมันก็ปิดไว้นะนะครับ เปิดไว้มีข้อดียังไงนะครับ โปรแกรมไหนที่ใช้บ่อยๆ เวลาเราเข้าข้างหน้าเนี่ยกด Start ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะคลิกผ่านแถวนี้ได้เลยนะครับ คลิกผ่าน Start ได้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาค้นหา All App อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องนะนะครับ โปรแกรมไหนเปิดบ่อยก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าปิดไว้นี่มันก็จะต้องไปหาโปรแกรมใน All App อีกเยอะแยะนะครับวุ่นวายนะ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถที่จะทำการเลือกโฟลเดอร์มาแสดงใน Start ได้ด้วยนะนะครับนี่เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Start นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ที่โปรแกรมมีไว้ให้คือประมาณนี้เราสามารถที่จะ on ได้นะครับนี่นะ on ได้ File Explorer นะครับนี่นะเปิดไว้นะครับ มันมีข้อดียังไงนะครับ เรากดสตาร์ทขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่นะครับ เป็นทางลัดง่าย ๆนะครับ ถ้าเราเปิด Document ขึ้นมานะครับ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเข้า This พี ซี อะไรมากมาย กด Start ขึ้นมาก็นี่ครับ นี่ครับ สามารถที่จะเข้า Document อะไรต่างๆ ได้จากข้างล่างนะครับ นี่คือลูกเล่นที่มีอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะปิดไว้นะครับในโฟลเดอร์พวกนี้นะครับ ติ๊กเอาดูนะนะครับ ติ๊กเยอะมันก็รกนะครับ โอเคนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะเรียงลำดับแอปของเราได้ด้วยนะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากให้ Word มาก่อน ผมก็ติ๊กลากไปนะครับ เราก็ทำการ ลากนะครับเห็นไหมเราสามารถที่จะจัดกลุ่มได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดึงเข้าไปหากันมันก็จะเป็นการจัดกลุ่มกลุ่มเดียวกันเห็นไหมครับมันจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาทันทีนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะแต่ถ้าต้องการยกเลิกก็แค่เข้าไป ลากออกมา นี่นะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีแต่ว่าบางคนเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับอีกอันนึงนะครับเราสามารถที่จะทำการ เอาออกจากตรงนี้ได้นะอย่างเช่นตัวนี้นี่ เอช พี Quick Quick Drop นะครับ เอช พี Quick Drop ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับมันรกอันนี้นะผมก็ทำการคลิกขวา นะครับมันก็จะมี Unpin ติ๊กปุ๊บมันก็จะออกไปนะครับ ตัวไหนที่ไม่ใช้ก็ทำการ unpin ออกไปเมลอย่างนี้นะครับ unpin นะครับสามารถทำได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ครับ คลิกขวาตรง taskbar ว่างๆนะครับคลิกขวาตรงนี้นะ คลิกขวาแล้วก็ taskbar setting ครับตรงนี้ครับ taskbar setting เราสามารถที่จะจัด Start Menu นะครับตรง taskbar behavior ตรงนี้นะ นะครับตรงนี้นะสามารถที่จะจัดได้ว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะครับ นี่ Start อยู่ซ้ายนะครับ หรืออยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับสามารถที่จะทำได้นะครับอีกอันนึงนะครับเรายังสามารถที่จะลบพวก recommend ออกได้นะครับอย่างเช่นพวกนี้นี่ recommend อย่างนี้นะครับถ้ามันวุ่นวายเกินไปก็ทำการคลิกขวา นะครับ remove ได้นะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นมาเห็นว่าเราทำอะไรไปนะครับ คลิกขวา remove อย่างนี้นะครับก็ได้เลยนะนะครับอีกอันนึงนะครับที่ปุ่ม start สามารถทำได้นะครับก็คือเราสามารถที่จะ เข้าไปยังทางลัดต่างๆที่จำเป็นนะครับที่ใช้งานบ่อยมากใน Windows นะครับอย่างเช่นคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงปุ่ม Start นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีอะไรที่เป็นประโยชน์มากมายเลยนะครับอย่างเช่นโปรแกรมที่ติดตั้งอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าสเปคของเราเป็นยังไงนะครับ Disk Management อย่างนี้ครับโปรแกรมที่เราใช้บ่อยเลยนะครับ แล้วก็ Task Manager เห็นไหมครับ Terminal นะครับ Setting File Explorer Search นะครับ Run มีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันที่จำเป็นพื้นฐานนะครับมีเลยไม่ต้องเข้า Windows R ไม่ต้องเข้าอะไรนะครับคลิกขวาปุ่มเดียวนะครับผมว่าน่าจะครบเกือบหมดเลยนะครับอันสุดท้ายที่จะมาแนะนำในวันนี้เราสามารถปรับความโปร่งใสของ ของ Taskbar ของ Start ได้นะครับไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Personalization ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมออกมานะ นะครับเข้าไปตรงนี้ปุ๊บก็ไปที่ Color ครับ Color ตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะมี Transparency Effect นะครับถ้าเรา ปิดไว้นะครับความโปร่งใสก็จะไม่มีนะครับมันจะมองไม่ทะลุหน้าต่างนั่นเอง นะครับใครชอบก็เปิดไว้นะครับใครไม่ชอบก็ปิดไว้นะครับ ข้อดีของการปิดตัวนี้ก็คือมันจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรามันมีความเร็วเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ การเปิดเอฟเฟกต์ตัวนี้มันจะกินแรมนะครับกินแรมขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าใครสเปคสูงๆนิดนึงก็ไม่ต้องปิดนะครับแต่ถ้าคอมของใครช้านะครับก็สามารถมาปิดตรงนี้ได้เพื่อให้คอมพิวเตอร์เอาแรมไปใช้ส่วนอื่นให้มัน ให้มันลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ในสตาร์ทที่สามารถทำทำได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้ามีอัปเดตเกี่ยวกับ Windows เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลาทำ นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอามาแนะนำ สตาร์ทก่อนนะครับ คลิปต่อๆไปค่อยว่ากันเนาะ